สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับครูปุ๊นะเจ้า วันนี้ขออนุญาตอู้กำเมืองค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะครูจะมาสาธิตการทำ อ่ามะยง ชิดลอยแก้วนะเจ้า ซึ่งช่วงนี้ฤดูกาลนี้ก็คือมี ขายในท้องตลาดเยอะแยะนะคะเนาะแต่ถามว่าราคาสูงพอก็ยังราคาสูงอยู่นะเจ้า ในวันนี้นะคะ ก็จะลองมาทำดู เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยเจ้า ส่วนผสมในการทำ มะยงชิดนี่นะเจ้าลอยแก้วก็จะมีในส่วนผสมของอัตราส่วนของน้ำตาลทรายนะคะ น้ำเปล่าแล้วก็มีเกลือเจ้า ส่วนผสมง่ายๆทุกคนก็ทำที่บ้านกันได้นะคะก้อนนะคะในการทำก็ง่ายๆนะคะ ถ้าที่บ้านนะเจ้าบะมีบะมีในส่วนของกระทะทองเหลืองนะคะก็สามารถใช้หม้อแกงของเราทำได้เจ้ามีทัพพีนะคะ มีช้อนชิม แล้วก็มีมีดขว้านเจ้า สำหรับอ่านขว้านเอาเมล็ดออกเนาะและผ้าเช็ดมือมีถาดเจ้า หลังจากที่เราขว้านแล้วก็อ่าแช่อิ่มของตัวของมะยงชิดเรียบร้อยแล้วนะเจ้าบรรจุภัณฑ์ก็สำคัญในการที่เขาจะนำมาใส่หรือนำมาจุขายค่ะเพื่อให้หน้าตา อา อาหารหรือว่ามะยงชิดลอยแก้วของเขาเนี่ย ให้มันดูน่ารับประทานขึ้นนะคะเราอาจจะใช้ในส่วนของถ้วยพลาสติกนะคะที่มีขนาดแข็ง หรือบางก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ขนาดที่ต้องการนำมาใส่เสร็จแล้วนะคะเขาก็นำไป แช่ ในช่องฟิตหรือในตู้เย็นค่ะ แล้วก็คอยเอาออกมากินนอกฤดูกาลก็ได้เจ้าอื่นในการที่เขาจะมาทำในตัวขว้านของตัวมะยงชิดกันนั่นนะคะเขาจะทำในส่วนผสมของตัวน้ำเชื่อมทิ้งไว้ก่อนโดยเขาจะนำน้ำตาลนะคะลงมาใส่ในกระทะทองเหลืองของเขา ตามด้วยน้ำนะคะ ตามด้วยน้ำ น้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะต่อน้ำ เจ็ดถ้วยเจ้า แล้วก็มีเกลือนะคะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราจะไปตั้งไฟอ่อนไว้เจ้า เราจะตั้งน้ำทิ้งไว้นะเจ้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ว่าน้ำเชื่อมขนาดไหนที่เขาพอที่จะหยุดแก๊สได้แล้ว ค่ะตอนนี้นะคะน้ำเชื่อมของเขานะคะก็ได้ตีแล้วนะคะลักษณะน้ำเชื่อมในตัวของอ ทำในการทำลอยแก้วนะคะ จะแบบเข้มข้นมากเกินเกินไปนะคะเพราะจะทำให้มันหวานเกินไป สิ่งที่เขาตัดเกลือลงไปก็คือเผื่อตัดเลี่ยงของความหวานแล้วก็ไป เวลาไปกินหรือรับประทานกับตัวมะยงชิดนะคะ มันจะออกเปรี้ยวอมหวานครบรสเจ้าคุณครูก็จะนำเอาในส่วนของน้ำเชื่อมที่เราต้มแล้วนะคะ เอามากรองถึงข้างหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ อาจจะเป็นกระชอนหรืออาจจะเป็นผ้าขาวบางก็ได้ค่ะเราจะกรองอันนี้เป็นกระชอนสองชั้นเจ้าเราจะกรองเพราะน้ำตาลบางชนิดมันมีเศษ สิ่งสกปรกอยู่นะจ๊ะเราก็ทำการกรองหนึ่งรอบหนึ่ง แล้วเราจะปล่อยให้ น้ำเชื่อมของเขานะคะ น้ำเชื่อมใสเป็นห้องนะ ให้มันเย็นสนิท จากนั้นเราถึงจะเอาตัวของมะปรางลงมา เอ้ยขอโทษตัวหน่วยมะยงชิดของเขานะคะ หน่วยบะปรางนี่งามเนาะลักษณะมันเหมือนกัน แต่มันแอนใหญ่กว่าไม่ได้ จะมาเริ่มคว้านของตัว มะยงชิดกันเลยนะคะมะยงชิดของเขานี่นะคะเขาจะต้องเลือกนะคะในการที่จะนำมาลอยแก้วก็คือว่า จะบ่เอาที่มันนิ่มจนเกินไปนะคะเนาะเพราะมันจะทำให้เกิดรอยช้ำ นะเขาก็จะตัดหัว แล้วก็ปอกปอกเจ้าปอกปกติ อาจจะใจมีดปอกปอกก็ได้นะคะแต่มีดปอกบางชนิดเนี่ย มันจะมีความหนา คุณครูก็เลยใจมีดขว้านไปเลยนะเจ้า เดี๋ยวเราจะปอกทิ้งไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะมาคว้านให้ดูเห็นกำหนึ่งเจ้า ตอนนี้นะคะ คุณครูกา ปอกในส่วนของมะยงชิดมาได้กึ่งกลางแล้วนะคะเนาะ ก่อนอื่นหลังจากที่เราแกะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะใจมีดตัวนี้นะคะ มีดเนี่ยค่ะ มันจะมีวิธีการถืออยู่สองแบบ ถือหรือกำเนาะถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นของเขา ถือแบบปอกเรียบร้อยแล้วกำนี่ครูก็จะมาเปลี่ยนถือเหมือนปากกา นะคะด้วยการที่จะเอาปลายแหลมในเชาะลงไป เชาะลงไปค่อยๆเชาะลงไปเจ้า เพราะมันจะมีเม็ดเนื้อของไอ เม็ดตัวมะยงชิดอยู่เนาะ เพราะนั้นเราจะค่อยๆเชาะมันค่ะ ลงไปกำน้อย คว้านเนาะปะน้องเนาะ คว้านเอาเม็ดออก เพื่อได้เนื้อมากที่สุด พอระหว่างกึ่งกลางนะคะเขาก็จะกลับด้านเขาก็จะมาเชาะ ด้านห่างอีกทีหนึ่ง แล้วก็ดันเจ้า ใจปลายดันตัว ต้องคอยระวังนะคะเพราะว่ามันเป็นมีดเนาะมีดปลายแหลม นะคะ มันก็จะได้ลักษณะ เนื้อ มะยงชิดก็จะออกมาเจ้า แล้วก็พักทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจะทำไปจนหมดก่อนนะเจ้าแล้วเรากลับมาพอว่า อ่าหลังจากน้ำเชื่อมเสร็จแล้วเทลงแล้วก็ปิดฝาจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ในตู้เย็นไว้ค่ะ ไอ้มะยงชิดของเรานะเจ้า เราจะนำหลังจากที่คว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจะจะนำมาใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ ประมาณสี่ลูกนะคะเนาะ ใส่ให้หมด ดูว่าหนึ่งกิโลจะได้ตัวใด จากนั้นน้ำเชื่อมเขาก็เย็นแล้วนะเจ้า เขาจะตักใส่ ตักใส่ให้ท่วม ตัวของมะยงชิด เหตุผลที่เขาบอกเอาน้ำเชื่อมที่เข้มข้นนะเจ้าเพราะว่าจะเอาแช่ในช่องฟรีซไว้เนาะ ออกมาก็จะกินพอดีกับตัวของ มะยงชิดที่เขา ทำไว้ ตอนนี้นะคะมะยงชิดลอยแก้วของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะนำไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็สามารถกินในอากาศร้อนๆจีนะคะอาจจะเติมน้ำแข็งได้เล็กน้อยนะเจ้าในส่วนนี้นะ แล้วก็จะเย็นชื่นใจ สำหรับคลิป ในวันนี้นะคะขอจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับเมนู ง่ายๆเดี๋ยวจะตามมาเห็นนะเจ้าสวัสดีค่ะ